โอเค เราเจอศัตรูทางธรรมชาติก็คือหมีนะครับ ยิงมันไป คือผมต้องรีบแล้วอ่ะ คลิปเนี้ย คือถ่ายนานไม่ได้ คลิปเนี้ย มันต้องรีบ จริงๆ อันนี้พูดจริงนะ ต้องรีบ ผมต้องรีบซื้อตัวนี้เลย ตัวราคาแพงที่สุด ในโลกใบนี้ เร็วๆเสียงรถนี่ก็อยู่ SP เหอะ กามาเลย สแตน เงินขึ้นช้าช้า เหลือ2ตัว จะโคตรล้มหมีได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดูจากสภาพแล้ว ได้แล้ว ต้องรีบละ ต้องรีบ จิ้ว มี2ตัว ตบหน้ามันไปทีนึง ต้องเรียกตัวเก่งๆแล้วตอนนี้ไม่มีเวลาไม่มากอะ เหมือนเวลามันนับถอยหลังไปประมาณเนี้ยรีบไม่ได้ เรียบร้อยหมีตบหน้าไททันเราตายเลยทีนึงจับ ฟับฟับ คือมันตบไม่โดนหรือว่ามันกระเด็นยากว่ะ ฟับฟับ ตายแล้วตัวหนึ่ง โอ้ยแบบการนี้แหละ ตุไมว่าโมชินไดโย นั่นแหละ ไปเลยแมวเหมียว ทีเดียว 2 ที ตีมัน ตีบ้านมัน ตีป้อมมัน ตี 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 ตีเลย เรียบร้อย ตัดจบ